อาหารแลกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในการเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลาย รายการอาหารแลกเปลี่ยน คือการกำหนดปริมาณอาหารเป็นหมวดหมู่ โดยให้พลังงานและสารอาหารใกล้เคียงกัน อาหารในปริมาณที่กำหนดเรียกว่าส่วน แบ่งเป็นหกหมวดดังนี้ หมวดที่หนึ่ง นมและผลิตภัณฑ์ แบ่งเป็น นมไขมันเต็มส่วน นมพร่องมันเนย และนมขาดมันเนย หมวดที่สอง หมวดผัก ผักประเภทก หนึ่งส่วน น้ำหนัก เจ็ดสิบ กรัม พลังงานต่ำมาก ไม่คิดพลังงาน ถ้ารับประทานไม่เกินสองส่วน เช่น น้ำเต้า หัวไชเท้า กวางตุ้ง มะเขือเทศ ผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักประเภทขอ หนึ่งส่วน น้ำหนัก เจ็ดสิบ กรัม ให้พลังงาน ยี่สิบแปด กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต ห้า กรัม และโปรตีน สอง กรัม เช่น ผักโขม ดอกกะหล่ำ ฟักทอง ยอดมะพร้าว บรอกโคลี มะเขือเปราะ แครอท หอมหัวใหญ่ คะน้า ข้าวโพดอ่อน เห็ดหอม ถั่วงอก หมวดที่สาม หมวดผลไม้ หนึ่งส่วน ให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัม ผลไม้หนึ่งส่วน มีปริมาณแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความหวานของผลไม้แต่ละชนิด หนึ่งส่วนเท่ากับหนึ่งผล เช่น กล้วยน้ำว้าผลเล็ก แอปเปิ้ลผลเล็ก กล้วยไข่ ส้มผลกลาง หนึ่งส่วนเท่ากับสามผล เช่น ชมพู่ ลิ้นจี่ หนึ่งส่วนเท่ากับสี่ผล เช่น มังคุด เงาะ หนึ่งส่วนเท่ากับครึ่งผลกลาง เช่น สาลี่ ฝรั่ง แก้วมังกร กล้วยหอม หนึ่งส่วนเท่ากับ หกถึงแปด ชิ้นคำ เช่น มะละกอ แคนตาลูป แตงโม สับปะรด หมวดที่สี่ ข้าวแป้งและผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ส่วน ให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต สิบแปด กรัม และโปรตีน สอง กรัม เช่น ข้าวเหนียว ข้าวสวยหรือข้าวกล้อง เส้นเล็ก เส้นขนมจีน เส้นเซี่ยงไฮ้ บะหมี่ วุ้นเส้น ข้าวต้ม เส้นหมี่ เส้นก๋วยจั๊บ มันเทศ ข้าวโพด แครกเกอร์ ขนมปัง ถั่วแดง ถั่วเขียว ลูกเดือย ถั่วเมล็ดแห้งดิบ หมวดที่ห้า เนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ส่วน คือน้ำหนักสุก สามสิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ แบ่งเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำมาก ให้พลังงาน สามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน เจ็ด กรัม และไขมัน หนึ่ง กรัม เช่น เต้าหู้ปลา กุ้ง ฮือกล้วย ลูกชิ้นปลา ไข่ขาว ปลาดอลลี่ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ ให้พลังงาน ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน เจ็ด กรัม และไขมัน สาม กรัม เช่น อกไก่ ไก่สับปั้นก้อน ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นไก่ ปลาแซลมอน เนื้อสัตว์ไขมันปานกลาง ให้พลังงาน เจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน เจ็ด กรัม และไขมัน ห้า กรัม เช่น นมถั่วเหลืองไม่หวาน เต้าหู้อ่อนหรือเต้าหู้ไข่ เต้าหู้แข็ง ไข่ไก่หรือไข่เป็ด เนื้อหมู เนื้อสัตว์ไขมันสูง ให้พลังงาน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน เจ็ด กรัม และไขมัน แปด กรัม เช่น หมูยอ ไส้กรอก กุนเชียง หมูบดติดมัน หมวดที่หก หมวดไขมัน หนึ่ง ส่วน ให้พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ มีไขมัน ห้า กรัม แบ่งเป็น ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียว หรือมูฟา เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก ถั่วลิสง งาขาวหรืองาดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง หรือพูฟา เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด สลัดน้ำข้น เมล็ดทานตะวัน และไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวหรือ sat fat เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ ครีมเทียม หัวกะทิ เนยสด และยังมีหมวดเบ็ดเตล็ด ให้พลังงาน ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต ห้า กรัม เช่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว น้ำเชื่อมเข้มข้น น้ำผึ้ง ผงโกโก้ชนิดไม่เติมน้ำตาล ซอสมะเขือเทศ รอติดตามหัวข้อต่อไป เรื่องปริมาณอาหารที่ควรรับประทานต่อวัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ